สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน มาบ้านพี่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดหยังนั่นนะ
สบายดีพี่น้อง
ปอกมันแกวพี่น้อง ซื้อมันแกว เพิ่นขายตามทางพี่น้องเอ้ย ตอนมาเนาะ มาให้แม่เฒ่าต้มหวานพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดต้มหวานเนาะ ทางยากพี่น้องเอ้ย ตอนมากะน้ำท่วมรถ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มาผู้เดียว รถเกือบสิบ่รอดพี่น้อง น้ำก็ท่อควัน น้ำหลายขนาด เมือพุ้นหลายมื้อแล้วมาพี้พี่น้อง ประมาณ 10 มื้อเมือพุ้นกับ บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ข้าวเหลืองนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางนี้ยังบ่เหลืองพี่น้อง มุมนั่นเหลืองแล้ว เป็นได ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ อยู่ทางใดกะ อยู่พี้ก็แฮงตกแฮงแม่นละวะ ลำบากแต่ผู้เกี่ยวข้าวช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตก คันฝนตกแล้วเกี่ยวข้าวก็บ่ม่วนแล้วเนาะ บ่คือแดดเด้ ตากแห้งไว้ อันตราย ฝนตกนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเมือก็ประมาณ 10 มื้อแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอดีมา เมียโทรนำให้มาก็เลยมาพี่น้องเอ้ย เมือหลายมื้อหลายเนาะ เมียก็เลยโทรนำพี่น้องเอ้ย เจ้าสิลอกเฮ็ดบ่นี่ได้บ่นี่ เออ จักได้จักหัวเนาะ 2 กิโล มันแกวกับแมงพร้อมเนาะ แมงก็บ่หลายปานใดเพิ่นว่าพี่น้อง และบาดนี้เกี่ยวข้าวพุ้นแหละพี่น้อง จึงสิเมือ ว่าช่วงนี้มันก็ยังบ่ ข้าวก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยวดอกพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่ เกี่ยวก็พอดี ข้าวสิออกงอกเนาะ กับข้าวก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยวพี่น้อง หากะพอเหมานี่แหละ แก่ก็บ่แก่เบิดดอก ประมาณ 2-3 ไฮ่แหละ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นแหละ
ข้าวงามส่ำไฮ่นี้บ่
<laughs> บ่ส่ำแหล้ว ก็สิส่ำแต่ไฮ่ส่ำหั้นแหละ สมนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยแหละเนาะ ระดับห้าสอบจั่งสิพออยู่นะ คันแม่นใส่นะ ปุ๋ยบ่พอก็บ่งามอีก สอบหนึ่งก็ ใส่สอบหนึ่งก็คือเก่า คันห้าสอบมันแบบ ป๊าด แพง ปุ๋ยอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย สอบละ 1,000 บาทพี่น้อง ปุ๋ยอยู่บ้านบ่าวนันเขตนั่นนะ ตลาดเซโนนะ บ่คือเขตนี้เด้พี่น้องเอ้ย สอบ 500-600 บาทหนึ่ง อยู่พุ้นปุ๋ยแพงพี่น้องเอ้ย สอบละพัน ตีเป็นเงินกีบก็ประมาณ 350,000 พี่น้อง อิงตามเงินขึ้นเงินลงเนาะ บางทีก็ 330,000 แหละ พันหนึ่ง อยู่ทางลาวเฮาใช้ทั้งเงินกีบทั้งเงินบาทพี่น้อง ใช้ได้เบิด เงินดอลลาร์ก็ใช้ได้คือกันพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินบาทก็เอามาใช้ได้เนาะ
มือทางนี้ไปแม่
เป็นหยังหูอื้อ <laughs> มันสิฟาดให้นี่ใช่ไหม สิฟาดให้มันอื้อนี่มั้ง ให้มันเซาอื้อ
ฟาดสิก็ฟาดขึ้นไปเลย
ถ้วยยังนี่ เจ้าเช็ดไปเลย เจ้าสิปิ้งบ่ บ่น่าปิ้งหรือลาบบ่วะ ปิ้งหรือลาบแล้วมันจั่งแซ่บ เจ้าเช็ดไปเลยลวกเอา ปิ้งเอามันจั่งแซ่บ ปิ้งแล้วมาซอยลาบ ยังเหลือเท่านี้บ่ <laughs> ซี้นตั้งแต่มื้อบุญเดือน 10 เนาะนี่ ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย ซี้นหมู ถ้าเป็นซี้นงัวนี่คือสิบ่เหลือดอกพี่น้อง เพราะว่ามันน้อย ซี้นงัวอยู่พัง 500 บาท กินประมาณคาบเดียวก็บ่อยากอิ่มพี่น้อง ซี้นอยู่ทางนี้นะ ได้น้อยพี่น้อง ทางบ้านบ่าวนันดอกวะ ได้น้อย ยักทางนี้ มื้อนั้นบ่ 300 ปลาย เฮ้ย ได้หน่อยเดียว พูด 300,000 เอามาปันเดียว ปันเดียวสามสี่คน คันสิเอาพูดหนึ่ง มันแพงโพด มันหลาย
แม่ ลาบออกสมบัติ
เฒ่ากำลังปอกพี่น้อง เจ้าแฮงเบื้องใดแม่เฒ่า เบื้องซ้ายบ่ เพิ่นว่าเพิ่นแฮงเบื้องซ้าย เบื้องขวาบ่แฮงพี่น้อง เบื้องขวาลอยพี่น้อง เพิ่นลอยเนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้อง เบื้องซ้ายพอได้อยู่ สิลวกเอาติบัดนี้ นี่กะทิ เฮาสิเอามาต้มหวานพี่น้องเอ้ย ต้มหวาน พอดีบ่ป่องน้อยนี่
บ่พอดีก็กินไปแหละ
<laughs> เอาแพงมัน เอาใหญ่หลายมันแพงเนาะ ป่องใหญ่ก็สิประมาณป่อง 10,000 แหละ 8,000 โอ้ ตัวบรรยากาศดี ลมโหยโหยพี่น้องเอ้ย ลมหิวๆ คือว่าแหละ ฝนตก <coughs> ฝนตกหากะเซาหว่างหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย ตอนมานั้นมากะฝนฮำ เปียกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนมาก็ได้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮากะเที่ยวไปเที่ยวมานี่ล่ะ กะไปๆ มาๆ ไปแหละพี่น้องเอ้ย เป็นยามแลงแฮงสิบ่ได้อยู่เฮือนละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพียงนะ เพียงใส่น้ำตาลก่อน โอ้ย สาวกำลังสิเคี่ยวน้ำตาลไว้ต้มหวานพี่น้อง ต้มหวานนั่นหวานมันพี่น้องเอ้ย เคี่ยวน้ำตาลพี่น้องเอ้ย เคี่ยวน้ำตาล
สูตรพี่บ้าพี่น้องเอ้ย
<laughs> จักว่าใดพี่น้องเอ้ย จักสูตรใดเนาะนี่ <laughs> จักเพิ่นเฮ็ดว่าใด เบิ่งไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง
เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดบ่ทันเป็นดอก
<coughs> โอ้ย
สูตรไผสูตรมันคือว่านี่เนาะ
ว้าว
เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนเอามันลงพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตอนนี้เฮาก็เอามันลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มหวานมัน เอ้า มันนี่มันคือขาวคืออันนั้นเนาะ คือขาวคือเหลืองว่ะ สีตับหมูเนาะ
เพิ่นคอยห้องสีแหละ
เออ สีแหละ มันคือบ่เป็นแบบนี้เบิด
ไปซื้อ
<laughs> มันคือขาวเนาะ บ่ ข่อยซื้อข่อยก็ว่ามันเห็นหัวมันแบบนี้เด้ หัวมันแบบนี้ คิดว่ามันสิขาว สิเป็นสีแบบนี้เลยนะ
สีขาวมันสิออกเป็นสีเหลืองหมดเลย
เอาลงแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นน้ำตาลเพิ่นเคี่ยวไว้พี่น้อง เวลามันเปื่อยเฮาก็สิเอานี่ลงกับกะทิลงพี่น้อง มารอเบิ่งรอชมกันเด้อพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เอาลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมตอนนั้น ใส่น้ำตาลกับกะทิเลยพี่น้อง โตพี่น้อง เป็นตาแซ่บบัดนี้พี่น้อง บาดนี้ พดบกๆ พี่น้องเอ้ย ต้มหวานมันแกวพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่กะทิบ่ ชิมแล้วบ่นี่ เดี๋ยวสิชิมมันก่อนพี่น้อง เปื่อยแล้วบ่ ชิมหลังกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย ชิมน้ำมันก่อนเนาะ
เบิ่งคือสิบ่หวาน เบิ่งคือสิบ่ กะทิบ่พอ
พอแล้ว หอม ใส่พอมันหอมซิ
บ่มีใบเตยเนาะ
หวานพี่น้อง
ไปก้อยไปใส่วะ
หวานแบบหวานแห้งเลย
ยำตอนเนาะ
อยากให้พี่น้องเขามากินนำกันเด้เนาะ หวานแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
นี่ หาโทรศัพท์อยู่
ผดบอก เคยเฮ็ดจักเทื่อแล้วหวานนี่
เดียว ครั้งแรกเลย นี่แหละ สูตรพี่บ้านเลย
<laughs> มันเฮ็ดกินนี่ติ
เชื่อได้มาเฮ็ด
<laughs> คันข้อยบ่ซื้อมาก็บ่ได้เฮ็ดเด้เนาะ ก็บ่หลายดอก 15,000 กีบ ซื้อมันก็พี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ประมาณ 50 บาทนี่แหละ เพราะว่าเงินกีบตอนนี้ 100 หนึ่ง 30,000 พี่น้อง หรือว่า 33 เนาะ มีมื้อขึ้นมื้อลงเนาะ เปื่อยแล้วกินนี่นะ
น้ำมันหลายโพดอะ
เป็นเจ้าใส่น้ำหลายเนาะ บ่เป็นหยัง น้ำหลายก็ น้ำหวานสิเป็นหยัง เตรียมสิเอากะทิลงแล้วพี่น้อง สิเอากะทิลงแล้วพี่น้อง ไอ้บาดนี้ กะทิบ่พอบ่จักเนาะ
จักโมง
ตอนนี้บ่ ประมาณ 3 โมง 00 เทเลยบัดนี้ เอ้า คือบ่เท
ยังน้ำหลายอยู่แท้
เจ้าสิไปเคี่ยวซ้ำนะ บ่บกจักเทื่อเด้ เริ่มเอากะทิลงแล้วพี่น้อง ป๊าด ขาวสะอาดพี่น้องเอ้ย ตอนข้อยซื้อตอนอยู่นั่น ตอนดำนาพุ้นเนาะ ปองใหญ่มัน
หึ เป็นอันนี้วะ มันสิเบิดคุณบ่
คือเป็นวันนี้ นี่ข้อยสิบอก ป๊าด หอมพี่น้อง กลิ่นหอมไปเข้าไปฮอดโทรศัพท์บ่เนาะ <laughs> หอมแท้พี่น้อง กลิ่น
ซื้อมาเพิ่งมันจะนี่บ่
ตวดตวด เอาลงไหม เย็นน้ำเขา เออ อย่าให้มันเสีย <laughs> บ่ให้เสียพี่น้องเอ้ย เอาเข้าจนว่า ออกจนเบิดพี่น้อง ได้แล้วแหละ พอไว้ดังไฟบัด
น้ำกะทิบ่พอ
มาสิซิมนี่ พอบ่พอข่อยสิฮู้ดอก
กะทิมันบ่พอนี่ น้ำลายโพด กินสามมันบ่พอเนี่ย
เออ กินส่ำนี้แหละ เอาหลายๆ ถ้าพอมันก็บ่พอแล้วเนาะ ส่ำเงินเฮามีแหละ ขอซิมก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับข่อยก็พอแล้ว หอม หอมกะทิ แล้วก็มี แล้วก็หวาน เป่าก่อน ลวกลิ้นเด้
ว่าอีแม่แล้วบอกว่าหวานโพดเลย
พอดี พอดี สำหรับข่อย ซดน้ำมันหลายๆ มันก็แซ่บ อย่าลืมเอาไปแช่ตู้เย็นเด้อ แบบมันเย็นนะ แช่ตู้เย็น โอ้ แซ่บเลย
ให้ใส่ถุงยางเลย
บ่ให้ก็ได้ ใส่ถ้วยยางก็ได้ โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง ให้ถ้วยยางแล้วก็เอาไป
เอาไปสู่แม่กิน
ใส่ตู้เย็น
นึ่งข้าวเลยก่อน บ่ไป
เดี๋ยวสิปรุงสู่แม่เฒ่ากินก่อนพี่น้อง ซิมดูแม่เฒ่าบัด ยังฮ้อนอยู่เด้ ออกมากินแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ย กล้องบ่อยากแจ้ง หวาน
หวานโพด
โอ้ เป็นไง แซ่บบ่แม่เฒ่า แซ่บพี่น้อง เพิ่นว่าหวานเนาะ <laughs> บ่แม่นนัวบ่ได้ใส่ <laughs> ถึงนัวบ่ได้ใส่ดอก ใส่แต่น้ำตาลกับกะทินั่นแหละ ให้เพิ่นซิมเบิ่งพี่น้อง บ่แม่นซิมดอกพี่น้อง ให้เพิ่นกินอีหลีแหละ มันยังฮ้อนอยู่เด้ เพิ่นว่าแซ่บพี่น้อง รสชาติหวานหอมเนาะ หอมกะทิ ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เด้ หากะปรุงกินนี่
น้ำตาลใส่กระเต้าเจียวแล้วหมดแล้ว แล้วเลย
กล้องอยากมืดเด้พี่น้อง ตอบแสงแดด สาวเพิ่นสิเฮ็ดซิมพี่น้อง
กินมาแล้วเนี่ย มันขาวอะ
มันขาว
น้ำกะทิมันก็เป็นอันนี้วะ มันสิเบิดคุณบ่
จัก กะทิสิเบิดคุณก็บ่จัก เฮ็ดเลย แซ่บบ่ ยังบ่ทันได้กินคือสถามก่อนเลยดิ สอนเพิ่นซิมพี่น้องเอ้ย หวานเนาะ แซ่บ
เป็นครั้งแรก กะทิบ่พอลืม
เอาละ เอาส่ำนี้แหละ กึบ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ฝากหน่อยก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ
มันมาเอา
กดกระดิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย